น้องนิว น้องนิวรู้ไหมว่าเราต้องกักตัวกี่วัน
สิบวัน
กักตัวสิบวันเป็นยังไงมั่งครับ
ไปอา
เป็นยังไงอะเราต้องทำอะไรมั่งกักตัว
เราต้องอยู่ห่างๆกันเด็ก ถ้าอยู่อาคารถ้าอยู่ใกล้ไม่ได้เด็ดขาด
อ๋อ แล้วก็ห้ามออกไปไหนนะ
ออกจากบ้านออกจากบ้านดิออกจากบ้าน
ออกจากบ้านได้ไหม
ได้
ไม่ได้ <laughs> แล้วเราก็เราก็ยังขายของไม่ได้
ใช่แล้วขายของไม่ดี
แล้วเราจะต้องทำยังไงอีก
เราก็อยู่ที่บ้านอย่างถึงสิบวัน
ถึงสิบวัน
แล้วเราแล้วเราก็รอตื่นสายถึงสิบวัน
แล้วเออ ตื่นสายได้ด้วยแล้วไม่ต้องขายของด้วยใช่ไหม
แต่แล้ว
ดีไหม ดีไหม
ดีน้องอยู่จะได้ไม่ไม่รอแม่นานขายของอ่ะ
แม่จะได้ไม่ต้องแม่จะได้ไม่ต้องหนีไปเปิดร้านจะได้อยู่กับน้องนิวนานๆใช่ไหม
แย่หนูไม่ท
แล้วน้องนิวมีอาการอะไรไหม
ำมี
อาการอะไรมั่ง
โควิด
<laughs> น้องนิวสบายดีไหม
สบายไม่ดี
แล้วแล้วแล้วเวลาเราตรวจเจอกี่ขีด
ตัวสี่
ตัว ซี หนึ่งขีดใช่ไหม แปลว่าอะไร
ใช่แล้ว แต่ว่าไม่
ไม่เป็นโควิด
ใช่แล้
ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นน้องนิวต้องสุขภาพแข็งแรงโอเคไหม
ว ใช่
สู้ๆไหม
ไม่สู้สู้
เอา
โอ้
สู้ๆทำไง สู้ๆชูกี่นิ้วสู้ๆอ่ะ สู้ๆชูกี่นิ้ว อันนี้มัน love you ป่ะสู้ๆชูสองนิ้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ ไม่ใช่เอาสู้สู้นี้ดีกว่า
นี่สุขภาพแข็งแรงไหม สุขภาพเป็นไงมั่ง
ไม่สุขภาพ
ไม่สุขภาพ